ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มาเถอะชิงสุยให้ข้าแนะนำผู้คนของหมู่บ้านชีพคงกระพันแก่เจ้า ตีซวนเรียกชิงสุยปกติแล้วตีซวนจะทำหน้าที่รับแขกเช่นนี้เสมอ เพราะหมู่บ้านชีพคงกระพันนั้นมีชื่อเสียงอย่างยิ่งตี ซวนรู้สึกได้ถึงความอิ่มเอมใจเขารู้ว่าคนเหล่านี้มาที่นี่ด้วยตัวเองเพราะต้องการพบชิงสุย ชิงสุยเดินเข้าไปด้วยรอยยิ้มบนใยหน้าของเขา นี่คือผู้อาวุโสหญิงแห่งหมู่บ้านชีพคงกระพัน ตีซวนกล่าวกับชิงสุย ชิงสุยมองไปยังผู้อาวุโสสกุลหญิง มันไม่ใช่ความลับอะไรที่ว่าตระกูลหญิงยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านชีพคงกระพันและชิงสุยย่อมทราบอยู่แล้ว ท่านผู้อาวุโสหญิงข้ามีนามว่าชิงสุย ชิงสุยทักทายชายชราด้วยรอยยิ้ม ชิงสุยพิจารณาชายชราตรงหน้าเขา ชายชราผู้นี้ร่างสูงและมีชรามากแต่ยังคงแข็งแรง คิ้วสีขาวของเขาย้อยลงมาถึงคางของเขา ในดวงตาที่สดใสของเขามีร่องรอยแห่งความฉลาดและประสบการณ์ชีวิตมากมายของเขา เขาย่อมผ่านอะไรที่ยากลำบากมามากมาย นี่คือน้องชายของผู้อาวุโสหญิง ตีส่วนแนะนำชายชราคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆผู้อาวุโสหญิง ชายชราผู้นี้ดูคล้ายคลึงกับผู้อาวุโสหญิงยิ่งนักดังนั้นชิงสุยจึงไม่แปลกใจเมื่อตี ส่วนแนะนำว่าเขาเป็นน้องชายชิงสุยยังคงทักทายพวกเขาด้วยรอยยิ้มและทักทายอย่างเหมาะสมกับเหล่าคนรุ่นเยาว์ พวกเขาบอกเสมอว่าเด็กหนุ่มผู้นี้ย่อมเหนือกว่าผู้เฒ่าเช่นเรา ข้ายินดีอย่างยิ่งที่เอสพบกับเด็กหนุ่มที่โดดเด่นยิ่งนักอย่างเจ้าในชีวิตของข้า ผู้อาวุโสหญิงกล่าวเบาๆน้ำเสียงที่ใจดีของเขาจะทำให้ผู้คนที่ได้ยินมีความรู้สึกรื่นรม ผู้อาวุโสหญิงท่านยินยอเกินไปแล้ว ชิงสุยตอบกลับอย่างสุภาพหลังจากที่ทุกๆคนนั่งลงบรรยากาศในที่แห่งนี้ราวกับงานเลี้ยงสังสรรค์ของครอบครัวผู้คนจากตระกูลตีรู้ว่าตัวแทนจากหมู่บ้านชีพคงกระพันมาที่นี่เพราะว่าชิงสุย โชคดีที่ตระกูลติยังคงเป็นหนึ่งในดาราทั้งเจ็ดเช่นเดียวกับหมู่บ้านชีพคงกระพัน ตอนนี้ชิงสุยจัดว่าเป็นสมาชิกของตระกูลติ ตระกูลติยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับผลประโยชน์ของอิทธิพลของเขา ในความเป็นจริงแล้วสถานะของตระกูลติและชื่อเสียงที่แข็งแกร่งนั้นเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของตระกูลที่ล่วงลับไปแล้วได้สร้างขึ้น เรื่องนี้ย่อมเกี่ยวข้องกับชิงสุยเพียงผู้เดียว ท่านผู้นำของตระกูลตีโชคดียิ่งที่มีลูกสาวทั้งสองที่งดงามเช่นนี้มีเพียงชายหนุ่มที่มีความสามารถเช่นชิงสุยที่เหมาะสมกับพวกนางนี่ย่อมเป็นเรื่องที่ดีที่สุดก่อนที่ตระกูลตีจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆผู้อาวุโสหญิงกล่าวช้าๆด้วยรอยยิ้มหากเป็นบุคคลอื่นที่กล่าวเช่นนี้มันอาจฟังดูเหมือนเป็นการเยาะเย้ยความหมายก็คือว่าตระกูลตีต้องพึ่งพาคนนอกที่ลูกสาวของเขาพาเข้ามาเพื่อช่วยวิกฤตของตระกูล อย่างไรก็ตามความหมายของมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเมื่อชายชราผู้นี้กล่าวมันเป็นคำชมเชยและไม่ได้สร้างความบาดหมางทางใจแต่อย่างใดผู้อาวุโสหญิงท่านได้ยกย่องเรามากเกินไปแล้ว ด้วยความปรารถนาดีของท่านพวกเรายังหวังว่าตระกูลตีจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆหวังว่าพวกเราจะได้ร่วมงานกันในสักวันหนึ่งตีซวนกล่าวอย่างมีความสุขแม้จะมีจุดยืนที่สูงส่งแต่ตีซวนก็ยังตอบกลับเช่นนี้ แม้ว่าคนอื่นๆอาจจะเยาะเย้ยตระกูลตีที่ตอบกลับไปเช่นนี้มันย่อมไม่สำคัญอะไรเขาเป็นคนที่เคร่งขรึมตราบเท่าที่ตระกูลติอยู่รอดและยังมีความสำคัญสมาชิกของตระกูลติอยู่รอดคำพูดที่เยาะเย้ยเขาย่อมไม่มีผลใดๆนอกจากนี้มันยังเป็นเกียรติสำหรับเขาอย่างยิ่งที่มีลูกสาวเช่นติเฉินพ่อแม่จะดูแลลูกๆในยามที่พวกเขายังเด็กและเมื่อยามที่พวกเขาแก่ชราลูกๆจะเป็นผู้ดูแลพวกเขา เขารู้ว่าเขารับความเช่งเงยเหลือเช่นนี้ได้เพราะนางคือลูกสาวของเขาหากไม่ใช่เพราะติเฉินชิงสุยจะยอมช่วยเหลือตระกูลติงั้นหรือ อาณาจักรเจ็ดดาราไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในมหาทวีปธรรมไตรแต่พวกเราย่อมมีชื่อเสียงโด่งดังในอาณาจักรอื่นๆใกล้เคียงเพราะว่าเรามีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อผู้คนของอาณาจักรเจ็ดดาราเราควรพบปะกันให้บ่อยยิ่งขึ้น รวมไปถึงการร่วมมือกันของพวกเราชายชรากล่าวอย่างรอบคอบการแสดงความปรารถนาดีของเขาและหวังว่าทั้งสองตระกูลสามารถร่วมมือกันได้ในอนาคตแน่นอนว่าพวกเราย่อมต้องเห็นด้วยตีส่วนหัวเราะ ชิงสุยยิ้มและพยักหน้าไม่ได้กล่าวอะไรแสดงให้เห็นว่าเขาเห็นด้วยกับข้าเสนอนี้เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก ผู้คนที่ประสบความสำเร็จย่อมไม่ดูถูกผู้อื่นที่จะมาร่วมมือกันหรือโอกาสที่จะแบ่งปันความสำเร็จที่มากขึ้นนี่เป็นเรื่องปกติในทางกลับกันไม่มีใครอยากร่วมมือกับคนที่เลวร้ายเมื่อถึงระดับหนึ่ง ผู้ที่ทีอำนาจที่สูงกว่าและต่ำกว่าย่อมจะเริ่มเข้ามาหาเองสถานการณ์เช่นนี้ดูเหมือนว่าตระกูลติหย่อมได้รับผลประโยชน์จากมันท่านผู้อาวุโส ข้าทราบดีว่าหมู่บ้านชีพคงกระพันดูแลอาณาเขตที่ทรงคุณค่ามากที่สุดแห่งหนึ่งในอาณาจักรเจ็ดดารา มากมายไปด้วยสมุนไพรต่างๆสิ่งของที่หายากยิ่งและสัตว์อสูรที่พิเศษ ท่านทราบหรือไม่ว่าเราจะหาไม้เชี่ยนจี้และโลหิตของจิ้งจอกอมตะสามหางได้จากที่ใด ข้าจะขอบคุณมากหากท่านบอกกล่าวแก่เรา ชิงสุยได้รับสุดของยาเม็ดสรรพสิ่งนิรันดร์กาลเมื่อนานมาแล้ว เขาขาดเพียงส่วนผสมอีกสองอย่างไม้เชี่ยนจี้และโลหิตของจิ้งจอกอมตะสามหาง หมู่บ้านชีพคงกระพันมีชื่อเสียงในด้านที่มีอาณาเขตที่อุดมด้วยจิตแห่งปราณ ชิงสุยอยากจะไปเยี่ยมเยียนที่แห่งนี้ในตอนแรก อย่างไรก็ตามในตอนนี้ผู้คนระดับสูงของหมู่บ้านชีพคงกระพันมาที่นี่เขารู้ดีว่ามันจะประหยัดเวลาของเขาไปได้มาก โชคดีที่เรามีไม้เชี่ยนจี้ อย่างไรก็ตามเราไม่มีโลหิตของจิ้งจอกอมตะสามหางเพราะมีเพียงเลือดสดสดของมันเท่านั้นที่ใช้การได้ ไม่มีทางที่จะเก็บเลือดของมันได้เว้นแต่ว่าจะมีใครที่สามารถฝึกจิ้งจอกอมตะสามหางได้จิ้งจอกอมตะสามหางเป็นสัตว์อสูรระดับพลังปราณนักบุญพิโรธแม้ว่าการจัดการกับสัตว์อสูรระดับพลังปราณนักบุญพิโรธไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับชิงสุยแต่มันยากยิ่งที่จะค้นหามันโดยเฉพาะจิ้งจอกอมตะสามหาง ในในหมู่สัตว์อสูรทั้งหมดมันมีสติปัญญาสูงมากมันรวดเร็วยิ่งและสามารถบินได้มันยากยิ่งที่จับตัวมันได้สักตัวชิงสุยยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าผู้อาวุโสหญิงมีไม้เชี่ยนจี้ เขาเพียงหวังว่าชายชราผู้นี้จะจำได้และช่วยเหลือเขาได้ในอนาคตเขายังประหลาดใจที่ผู้อาวุโสหญิงครอบครองมันในกรณีนี้เขาต้องการอีกเพียงส่วนผสมเดียวคือโลหิตของจิ้งจอกอมตะสามหาง ชิงสุยตัดสินใจว่าเขาจะเข้าไปยังภูเขาลึกและป่าที่อันตรายยิ่งเพื่อลองค้นหามันดูบางทีเขาอาจจะพบมันสักตัวและด้วยระดับของเคล็ดวิชาศาสตราวุธเร้นลับของเขา เขาย่อมจับมันได้ เมื่อคิดเช่นนี้ชิงสุยรู้สึกอยากจะออกไปค้นหาโลหิตของจิ้งจอกอมตะสามหาง หากเขาหามันพบเขาย่อมสามารถปรุงยาเม็ดสรรพสิ่งนิรันดร์กาลได้ เมื่อคิดว่าจะได้สัมผัสพลังอันยิ่งใหญ่ของยาเม็ดสรรพสิ่งนิรันดร์กาลมันก็ทำให้เขารู้สึกตื่นตัวอย่างยิ่ง ยาเม็ดสรรพสิ่งนิรันดร์กาลสามารถเพิ่มค่าพลังพื้นฐานของผู้ใช้ให้เป็นสองเท่าและชำระล้างจุดจงฟุย ชิงสุยตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งเมื่อเขาคิดถึงผลของยานี้ หากเขาได้กินมันเข้าไปคงจะไปถึงจุดสูงสุดของระดับพลังปราณนักบุญพิโรธได้อย่างง่ายดาย แต่อย่างไรก็ตามเขายังคงรู้สึกหดหู่ใจเล็กน้อยเมื่อคิดถึงข้อจำกัดของยาเม็ดสรรพสิ่งนิรันดร์กาล แม้ก่อนการปรุงยาชิงสุยเดาว่ายานี้น่าจะอยู่ในระดับราชันหรือแม้แต่ระดับมหาราชัน สิ่งของที่ทรงพลังมากมายที่ใช้เป็นส่วนผสม เขาหวังว่ามันจะให้ผลตามที่มันระบุไว้ ชิงสุยไม่แน่ใจเกี่ยวกับข้อจำกัดของยาเม็ดสรรพสิ่งนิรันดร์กาล แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออัตราการดูดซึมของเขา หากเขาสามารถดูดซึมยานี้ได้มากขึ้น ผลของมันย่อมทรงพลังยิ่งขึ้นย่อมส่งผลต่อความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขา ความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาขึ้นอยู่กับความสามารถในการดูดซึมยานี้ของเขา ในช่วงเวลานี้เมื่อความแข็งแกร่งของเขาได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาย่อมเพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน เมื่อชิงสุยนึกถึงการเปลี่ยนแปลงของภาพหยินหยางของเขา เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่น่าจะมีปัญหาใดๆในการดูดซึมมัน ความคิดเช่นนี้ของชิงสุยเกิดขึ้นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น เขาเงยหน้าขึ้นและมองไปยังชายชราด้วยรอยยิ้ม ข้าหวังว่าท่านผู้อาวุโสหญิงจะแบ่งปันมันแก่ข้าเพียงเล็กน้อย โปรดระบุของแลกเปลี่ยนมาเลยข้าอยากได้ไม้เชี่ยนจี้ยิ่งนักข้าไม่ได้ใช้มันทำอะไรมากนักข้าจะให้คนของข้านำมันมาให้เจ้าในอีกสองวัน ผู้อาวุโสหญิงหัวเราะเบาๆขณะที่เขาโบกมืออย่างเฉยเมยเมื่อชายชรากล่าวเช่นนั้นชิงสุยไม่ได้กล่าวอะไรต่อและขอบคุณเขางานเลี้ยงจัดขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายและการทานอาหารเป็นเรื่องรอง ชายชราหลายคนจากหมู่บ้านชีพคงกระพันกำลังพูดคุยเรื่องสิ่งที่พวกเขารู้ต่างๆในมหาทวีปธรรมไตร พวกเขาเปิดเผยต่อตระกูลติอย่างชัดเจน พวกเขาเข้าถึงได้ง่ายและมีความเมตตากรุณาแม้จะเป็นหนึ่งในดาราทั้งเจ็ด แม้กระทั่งสมาชิกในรุ่นเยาว์ของตระกูลตีถามคำถามมากมายชายชราก็จะตอบทุกคนอย่างอดทนและเป็นกันเอง การปรากฏตัวของผู้อาวุโสหญิงในงานนี้เป็นเกียรติสำหรับทั้งตระกูลตีและชิงสุย ในความเป็นจริงแล้วผู้อาวุโสหญิงเป็นผู้ที่มีสายตาอันกว้างไกลยิ่ง เขารู้ว่าตระกูลตี้ย่อมเหนือหมู่บ้านชีพคงกระพันในอนาคตเพราะว่าชิงสุยแม้ว่าตระกูลตี้จะไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นในทันที มันย่อมขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น เขาใช้โอกาสนี้ในขณะที่หมู่บ้านชีพคงกระพันของเขา และตระกูลติยังคงมีความแข็งแกร่งที่ใกล้เคียงกัน เขาคาดการณ์ว่ามิตรภาพของพวกเขาจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในอนาคต ชิงสุยเข้าใจถึงความคิดของชายชราแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร นี่เป็นเรื่องปกติเมื่อพิจารณาถึงความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ย่อมไม่มีอะไรที่เป็นการเสียสละอย่างแท้จริง ในความเป็นจริงแล้วโอกาสเช่นนี้ก็หาได้ยากสำหรับเขาเช่นกัน เขาไม่รู้ว่าเขาต้องใช้เวลามากแค่ไหนเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นดังนั้นมันย่อมมีกว่าหากผูกมิตรไว้กับหมู่บ้านชีพคงกระพันบ่อยครั้งที่สถานการณ์ที่ทั้ง สองฝ่ายได้ประโยชน์จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะร่วมมือกันและพบปะกันบ่อยขึ้นในอนาคตชายชราทั้งสี่คนพักอยู่ในคฤหาสน์ตระกูลติจนถึงยามบ่ายก่อนจากไป นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทุกๆคนมีความสุขเพราะตระกูลติตอนนี้ร่วมมือกันกับหมู่บ้านชีพคงกระพัน พวกเขาจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกในอาณาจักรเจ็ดดารา เวลาสามวันได้ผ่านพ้นไปอย่างสงบสุขชิงสุยมีความสุขในทั้งสามวันนี้ จิตใจของเขาสงบสุขยิ่งในระหว่างการฝึกฝนช่วงเช้าของชิงสุย ตีเซียนเฝ้ามองเขาอยู่ข้างๆในขณะที่เขาฝึกฝนเพลงหมัดไทเก๊กของเขา สมาชิกรุ่นเยาว์ของตระกูลติมากมายที่อิจฉาติ เซียนอย่างยิ่งที่ได้คำแนะนำที่พิเศษจากชิงสุย ตีเซียนสามารถเรียกชิงสุยว่าท่านได้อย่างถูกต้อง แต่คนอื่นๆไม่อาจทำได้ทุกคนปรารถนาที่จะได้รับเคล็ดวิชาอันลึกลับของชิงสุย หลายคนอยากรู้อยากเห็นและแม้แต่ผู้อาวุโสบางคนจากหมู่บ้านชีพคงกระพันก็รวมอยู่ในนั้น อย่างไรก็ตามพวกเขารู้ดีว่าไม่อาจถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เพราะการถามถึงเรื่องเช่นนี้เป็นข้อห้ามในหมู่ผู้ฝึกตน หลังจากตีเซียนฝึกฝนครู่หนึ่งนางมองไปยังเพลงหมัดไทเก๊กของชิงสุย นางพยายามจะกดจำมันและพยายามที่จะเลียนแบบมันไม้โท เมื่อเจ้าใช้หมัดของเจ้าเจ้าต้องใช้ใจของเจ้าด้วยพยายามใช้ใจในหารสัมผัสสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัว เมื่อดวงตาแห่งจิตวิญญาณของเจ้าเปิดออก เจ้าจะตระหนักได้ว่าทุกๆอย่างพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและพลังโดยรวมของเจ้าจะได้รับการยกระดับขึ้น ชิงสุยอธิบายช้าๆหลังจากผ่านไปสามวันเพลงหมัดไทเก๊กของตีเซียนก็เริ่มคล้ายคลึงกับเขายิ่ง เขารู้สึกได้ว่านางมีพรสวรรค์อย่างยิ่ง ดังนั้นตอนนี้เขาจึงให้คำแนะนำเกี่ยวกับความผิดพลาดที่วัยเดียวกับนางมักทำพลาดไป ดวงตาแห่งจิตวิญญาณงั้นหรือ ตีเซียนถามอย่างงุนงง ใช่ มันเป็นหนึ่งในการรู้โดยสัญชาตญาณ แท้จริงแล้วมันเป็นความรู้สึกอันพิเศษยิ่งของสัญชาตญาณที่สามารถรับรู้ได้แม่นยำยิ่งกว่าตาของเจ้า เจ้าจะเข้าใจมันในอนาคต ตอนนี้เพียงแค่พยายามที่จะใช้หัวใจของเจ้าในการรู้สึกและสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้าง การอธิบายของชิงสุยหมายถึงความรู้สึกและความสามารถของมันในการรับรู้รายละเอียดต่างๆได้อย่างแม่นยำชิงสุยได้รับรู้ถึงความสำคัญของมันจากการฝึกฝนเพลงหมัดไทเก๊กของเขา คำพูดพวกนี้เป็นคำแนะนำของเขาและแม้ว่านางยังจะไม่อาจเข้าถึงระดับนั้นได้มันอาจช่วยเหลืออะไรนางได้ บางทีนางอาจได้รับประโยชน์จากคำแนะนำพวกนี้ มานี่เจ้าเด็กน้อยเจ้าเรียกข้าว่าท่านลุงมานานแล้ว ข้ามีอะไรเล็กๆน้อยๆให้แก่เจ้า ชิงสุยหัวเราะและมอบผลไม้เม็ดยาพลังพยัคฆ์และของอื่นๆให้แก่ตีเซียน ทั้งลุงขอบคุณมาก ตีเซียนยิ้มอย่างมีความสุขใบหน้าเล็กๆของนางเต็มไปด้วยความสุข หลังจากเด็กน้อยจากไปตีชิงก็เดินเข้ามาและยิ้มให้ชิงสุย อะไรทำให้เจ้ามีความสุขเช่นนี้งั้นหรือ ชิงสุยมองไปยังติชิงอย่างประหลาดใจ น้องสู่ตัดสินใจเข้ารับการรักษาของเจ้า เจ้าดีใจหรือไม่ ติชิงยิ้มเล็กน้อย ชิงสุยสำลักเขามีหน้าตาบูดบึ้งเมื่อมองไปยังติชิง ในสายตาของเจ้าข้าเป็นคนที่ต่ำทรามเพียงนั้นเชียวหรือ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ